ฮัลโหล เอ้ welcome Oh my god ดูนี่สิทุกคน มีสัตว์ของเล่นมากมายเลยดูสิ นี่คือเจ้า โอ้ crocodile จระเข้ให้ตายสิ ดูไฟของเขาสิทุกคนสวยงามมากเลย เย้ ว้าว เยี่ยมเลย โอเค มีตัวต่อไปนะครับทุกคน คือเจ้าเต่านินจา นี่ โอ้ เจ้าเต่า โอ้ว้าวว้าวว้าวมันมีเชือกด้วยทุกคน นี่ โอ้ นี่ อ่า elephant ช้าง อู้ไฟของเขาดูสิ ฮ่าฮ่าเยี่ยไปด้วยกันแล้ว เจ้ากบน้อย ดูกบตัวนี้นะ โอ้ มันมีไฟอยู่ท้อง นี่ ไฟอยู่ข้างๆด้วย เฮ้ย โอเค โอ้ horse ม้า เจ้าทีเร็กซ์ไดโนเสารัส ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ย่าดูสิ โอ้โห โอ้ yes yeah elephant ช้าง ช้าง elephant ไหนดูสิอู้ my god yeah ดูตาของเขาสิทุกคน โอ้ ชนกับไดโนเสาร์แล้ว Hey, a dog, a dog. Woo. Cloud, cloud. Cloud. Yeah. โอเค ดูนี่สิ ว้าว.